ใจมาถวายปู่นะคะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ก็เป็นช่องเจ๊ตังคนภูไทยแล้วก็บุญธรรมนำโชคนะคะ ได้นำปัจจัยมาถวายวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ ที่แฟนคลับแฟนช่องได้บูชาพระราหูนาคราช รุ่นหนุนดวงนะคะ วันนี้ได้นำปัจจัยมาถวายเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทเจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ญาติโยม เจ๊ตังที่เป็นสะพานบุญให้กับญาติกับโยมแล้วก็พ่อบุญธรรม
ครับผม
ช่องบุญธรรมนำโชคแล้วก็ช่องเจ๊ตังคนภูไทย ที่ได้เป็นสะพานบุญให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน ทำบุญบูชา วัตถุมงคล พระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวง
ค่ะ
หรือว่าเราได้สร้าง จตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาก็จะ เอาไปสร้างรูปเหมือน ปู่ย่าทาสเสด็จนาคราช แล้วก็ศาลาปู่ย่าทาสเสด็จนาคราช วัดวาพัฒนาวัดวาอารามในวัดของเรา ก็ขอแจ้งท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วในวันนี้ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญโดยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุตเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตวัฏวันตรายโยสุขีติกายุโกภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาวจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
สาธุ
สา ธุเจ้าค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ญาติโยมพ่อบุญธรรมก็ได้มาเนาะ
ครับผม
แล้วก็เจ๊ตัง
เจ้าค่ะ
ช่องเจ๊ตังคนภูไทย แล้วก็เจริญพร ญาติโยม ญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี แต่ว่าก็เป็นเวลาค่ำแล้ว
เจ้าค่ะ
ตามจริงเวลาค่ำแล้วก็ไม่ได้รับแขกไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้น แต่วันนี้ ยกเว้นช่อง YouTube ที่มา เพราะว่า ก็ถือโอกาสนี้เพราะว่าจะได้คุยกันเต็มที่
ค่ะ
ได้ปรารภ ถ้าเวลารับแขกญาติโยมก็ เข้ามาเรื่อยๆเราอาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัวอยู่นี้ ก็เลยอาศัยช่วงนี้อาศัยเวลานี้ที่ขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบแล้วก็มีญาติโยมถามเข้ามาก็ดี ญาติโยมที่เคยมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมี ในช่วงปีใหม่นะ
เจ้าค่ะ
ถามมาหลายท่านหลายคนว่าอาตมา วัดสว่างธรรมบันดาลจะได้จัดงานอีกไหมวันที่เท่าไหร่ อันนี้อาตมาก็ต้องดูสถานการณ์ซะก่อนเพราะว่าช่วงนี้ กำลังให้ช่างทาสีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เอาสีเก่าออกเพื่อจะทาสีใหม่ แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บก็ เกี่ยวกับโควิดก็ได้ยินคร่าวๆมาแล้วทุกวันนี้
เจ้าค่ะ
เราก็ต้องดู สถานการณ์บ้านเมืองซะก่อนเป็นยังไง จึงจะแจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กำหนด วันเวลาอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับสวดมนต์ข้ามปีนะ หรือว่าสวดสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
ปีพ.ศ. 2563 ที่สวด นี่ก็ปีกายนี่ผม ญาติโยมก็มานุ่งขาวห่มขาวมาร่วมกันสวดมนต์ 1,264 คนนะ 1,264 คน ก็ถือว่ามากพอสมควรแต่ว่าปีนี้ดูสถานการณ์ได้ก่อนเด้อ ให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันผู้ที่ได้ยินได้ฟังยังไม่ได้กำหนดวันเวลาเลย แต่ว่าเราจะสวดหรือไม่สวดเราจะ ยังไง ก็ยังไม่ได้กำหนดต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองก่อน
แฟนช่องก็เลยบอกว่าเจ๊ตังถ้ามีโอกาสไป ที่สำนักสงฆ์ ถามปู่ให้หน่อย มีคนที่เขาดวงดีมีโชคลาภ ตีความฝันทีไรเป็นโชคลาภแล้วแบบเหมือนกับว่าตีความฝันแม่นๆลองถามปู่ดูหน่อยมีไหมเจ้าคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว สาธุสาธุ ก่อนหน้านั้น
เจ้าค่ะ
ที่โชคลาภได้ออกไปแล้ว เราก็ได้รู้กันดีเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็เลขธูปนี่แหละได้ออกไปแล้วเขาก็แปลความฝันอาตมานะ ที่อาตมาโมโหนะโมโหให้พระรูปหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
พระรูปนั้นน่ะ ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ เข้าใจไหม
ครับ
เขาก็ตีพระนะ พระรูปนั้นเป็นเกียรตินะถ้าจะพูดนะ โมโหนี่บ้านเขาเอิ้นว่าศูนย์นะเข้าใจว่า
ครับ
โมโหเป็นศูนย์เนาะค่ะ
มีโยมคนหนึ่งเราแปลแม่นๆนี่
เจ้าค่ะ
แล้วก็แปลถูกด้วย แต่บางคนก็จะตีพระเป็น8เป็น9ถ้าว่าปู่นี่จะเป็น8ถ้าพระพุทธรูปนี่จะเป็น9เข้าใจไหมพระพุทธรูปเนี่ยสูงสุด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
โมโหบ้านเขาเอิ้นว่าศูนย์นะเข้าใจว่า
ครับ
ถ้าโมโหคือศูนย์เนาะค่ะเนาะ
เขาจะก็แปลถูกด้วยล่ะ เขาเจ้าก็แปลมีเลข7เลข0เขาเจ้าก็ว่าได้
แสดงว่าเพิ่นมีโชคดวงดีเนาะค่ะปู่เนาะ
นั่นแหละ
ถูกบ่อย
ดวงของเขาบางคนก็แปลไม่เหมือนกัน ยังงูนี่เห็นบ่ล่ะ งูนี่ สมมติเนาะ
เจ้าค่ะ
งูนี่บ้านเฮานี่ตีเป็นเจ็ดเด้พองูมีเจ็ดเข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าภาคกลาง อาจจะตีเป็นเก้าก็ได้นะไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
บางทีภาคกลางตีผู้หญิงนี่เป็นห้านะ ภาคอีสานนี่ตีผู้หญิงเป็นสี่นะเข้าใจไหมถ้าคนแก่เนี่ยเป็นเก้าเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้แปลไม่เหมือนกันความฝันนะแต่ละภาคไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าผู้ใดฝัน อะไรก็ตีเอาตามเจ้าของนั่นแหละ ให้เข้าใจไหม คนภาคกลาง
ครับผม
ฝันก็ตีตามภาคกลางคนภาคอีสานฝันก็ตีตามภาคอีสานภาคเหนือฝันก็ตีตามภาคเหนือ อันนี้พูดเรื่องความฝันให้ฟัง การแปลความฝันจะไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
คือยังกุฏิเป็นบ่ล่ะ กุฏนะอักษรอะไรล่ะ
กอไก่ครับ
กอไก่นี่เขาตีแล้วเนี่ย บ้านเฮานะ
เพิ่นตีว่าตัวใดน้อค่ะปู่
บ้านเฮาก็ตีว่ากอไก่เป็นบ่ล่ะ
กอไก่เจ้าค่ะ
กุดแม่นบ่ล่ะ อันนี้บ้านเราตีนะภาคอีสานตีนะ แต่ว่าภาคกลางจะตีแบบไหนก็ไม่รู้ แล้วกุฏินี่มีสองชั้นนะ แต่ว่าเดินไปเดินไปก็ ไปเห็นศาลพระภูมินะศาลกับซอเสือเด้
ครับ
เจ้าค่ะ
ศาลน่ะซอเสือเข้าใจอยู่บ่
ครับ
สอเสือ
ซอเสือน่ะอักษรซอเสือน่ะมีหลายอย่างเด้
ค่ะ
เข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
เนี่ยน่ะแปลไม่เหมือนกันแต่ว่าก็มีพระหนุ่มๆอยู่ในนั้นพร้อม
สอ
พระหนุ่มก็อาจจะเป็นเจ็ดก็ได้เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้คือความอันนี้ตีไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องเลขเรื่องหวยนะแปลความฝันให้ฟัง
เจ้าค่ะ
จะแปลไม่เหมือนกัน นั่นแหละ แปลไม่เหมือนกันบางคนถ้าเห็นปลานี่ฝันเห็นปลานี่ก็ต้องดูด้วยนะ ว่าปลานั้นมีเกล็ดไหม อย่างเช่นปลามีเกล็ดเขาก็จะตีเป็นเลขเจ็ดเลยนะ ถ้าปลา <coughs> ไม่มีเกล็ด ปลายังก่อน ปลาไม่มีเกล็ด
ปลาดุกค่ะเจ้าค่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกแบบนี้เขาก็จะตีเป็นแปดได้เข้าใจบอก
เจ้าค่ะ
ตีไม่เหมือนกันบางคนก็ตีปลาไปหมดเลยไม่มีเกล็ดมีเกล็ดไม่มีเกล็ดก็ตีเป็นแปดไปเลย
ปลาก็เป็นแปด
อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องเลขเรื่องหวยแล้ว
เจ้าค่ะ
บอกว่าเราตีความฝันแม่นเขาตีความฝันแม่นโยมคนนั้นที่เขาตีนะเขามีโชคมีลาภก็บุญของเขาน่ะ เอาทำไมล่ะ
เห็นคนที่ อยู่ ที่อะไรนะเป็นช่างหรืออะไรนี่แหละเขาบอกว่ามีคนมาหามากราบปู่เยอะเขาบอกว่าเขาโชคดี จากการตีความฝันเนาะตีความฝันแล้วกับอักขระยันต์นะแม่ค่ะปู่บางคนกับแฟนช่องเจ๊ตังถามมาโอ้เจ๊ตังบางทีบางคนก็เอินภาษาลาวว่าปึกเนาะปู่บางคนเนาะเจ้าค่ะบางคนก็ว่าโอ้ ผู้ขาคือปึกแท้ว่าซั่น ขอความเมตตาแน่ว่าซั่นโอ้เดี๋ยวเจ๊ตังไปพยายามให้เจ๊ตังถามเนาะเจ๊ตังก็ <laughs> พยายามอยู่ปู่
ไม่เป็นไร
อยากจะถามปู่นี่แหละเจ้าค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้บอกเป็นตนเป็นตัวไม่ได้บอกเลขบอกหวยนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าเขาแปลความฝันเฉยโยมคนนั้นเขามาแปลให้ฟัง
ค่ะ
เขาจะแปลแม่นเลยว่างๆเดี๋ยวถ้าเขามาวัดเดี๋ยวจะบอกให้
เจ้าค่ะ ถามปู่นี่แหละมีคนที่เขามาเขาแปลความฝันแม่นก็อยากจะถามโชคลาภจากเขาเจ้าค่ะ ปู่เมตตาอักษรย่อไหมเจ้าคะ
เมตตา อักษรย่อแล้ว
อักษรย่อ
อักษรย่อแล้ว
เจ้าค่ะ
เขียนจะดีกว่านะเนาะ
เจ้าค่ะ
เนาะเนี่ยพูดเลยเนาะ
เขียนเดี๋ยวปู่ท่านเมตตาก็จะเป็นการเขียนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาสวัสดี163ท่านนะคะเจ๊ตังจะไลฟ์ไม่นานนะคะไลฟ์แป๊บหนึ่งเพราะว่า มาช่วงเวลาตอนเย็นมากับพ่อบุญธรรมนำโชคใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นยามค่ำมืดแล้วเนาะแต่ปู่ท่านก็เมตตาให้พูดคุยด้วยก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะที่เข้ามา ติดตาม
แต่มันลง
นะคะ อ๋อ ได้แล้วค่ะสำหรับ อักษรย่อนะคะ
ก็ <laughs>
อักษรย่อนะคะไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเนาะ ตัวอะไรเจ๊ตังก็ไม่ทราบท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูเอาละกันนะคะ อายุ45จะมีโชคไหมครับ คุณเล็กบอก
เขียนพยานบ่ มาอีกในจัดก็ได้
ชัดเจนอยู่ครับ
ชัด ชัดอยู่ค่ะปู่
บ่
ชัดเจ้าค่ะชัดเจ้าค่ะ
ชัดเจนมากครับ
เออเดี๋ยวบางอย่าง
สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับใครเข้ามานะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่ เป็น คุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนาะที่อยากจะถามปู่ว่าอายุเท่านี้เท่านี้ดวงชะตาดีไหมนะคะก็ตอบไปบางส่วนแล้วนะคะ
บางทีตอบไม่ทันก็ต้องขออภัยนะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ จะขอความเมตตาจากปู่อีกนะคะครั้งนี้อาจจะตอบหมดหรือไม่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้ก็เมื่อกี้มีคนถามมานะคะว่าเป็นอักษรขออักษรย่อปู่มีไหมนะคะ อันนี้ปู่ท่านเมตตาเขียนให้เนาะ ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ พ่อบุญธรรม
ชัดเจนนะ
ชัดไหม
ชัด
กราบนมัสการปู่เจ้าค่ะ